สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะมารีวิวอาหารตุรกีนะทุกคน มันเป็นอาหารเช้านะ ที่แม่ผัวฉันชอบทำมาให้นะ คือเขาก็จะเอามาให้ฉันแทบทุกเช้าเลย นี่จ้ะ มันเป็นคล้ายๆ นี่จ้ะ แผ่นแป้งแบบนี้ อารมณ์ feel เหมือนแผ่นแป้งเครปเขาเรียกว่าอะไรฉันก็ไม่รู้ คล้ายๆโบเรกมั้งหรืออะไรนี่แหละ อืม คล้ายๆแผ่นแป้งเครปอะอืม แต่ไม่ได้กรอบนะ เหนียวเหนียวหนึบๆอืม แล้วก็จะมีแยม อันนี้แยมทำมาจากเพี้ย เขาบอกว่าแยมเพี้ย เป็นแยมเพี้ย แต่คือแยมคือรสชาติดีมากเลยทุกคน ฉันชอบมากเนื่องจากมีอมหวานอมเปรี้ยวเหมือนกลิ่น burn อะกลิ่นกลิ่นไหม้ของน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ออกไม่ได้ใช่กลิ่นน้ำตาลนะเป็นกลิ่นเพลี้ยทุกคนคือมันอร่อยจริง คือฉันชอบมากเมนูนี้กินตอนเช้าแต่มันก็ก็ชอบแต่แป้งมันก็เยอะแล้วมันก็มันเพราะว่าเขาทอดมานะแผ่นแป้งนี่คือเขาทอดมา มากินกันรสชาติมันอร่อยอยู่แล้วอร่อยเพราะว่าแยมแต่ฉันชอบกินเกรียมๆนะไม่ชอบกินกรอบๆมากกว่ารู้สึกว่ามีความกรอบนิดนึงอร่อยอะแยมมันอร่อยทุกคนสีหน้าตาของแยมแม่ผัวให้มาผัวกินไปหน่อยลูกกินไปหน่อยอืมอืมอร่อย feel กินเครปเย็นนะเลยเครปเย็นใส่แยมอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จักเขาทำแป้งยังไงรู้สึกเหมือนจะทำง่ายนะแป้งแบบนี้ใช้แค่แป้งแล้วก็ใส่แยมแล้วแต่คนชอบกินนะอาจจะเป็นแยมสตรอเบอรี่หรืออะไรและที่สำคัญคือชอบกินตอนเช้าเขาจะกินกันตอนเช้านะทุกคนดูฉ่ำๆเลยยืดๆฉ่ำๆขออนุญาตไปจัดการแล้วทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเรามารีวิวอะไรให้อีกอย่าลืมติดตามคลิปหน้าค่ะ